สวัสดีครับเพื่อนครับ ก็จบไปแล้วครับ การ เลือกตั้งประธานาธิบดี คนที่ 47 ของสหรัฐครับ มโนกนักเล่าข่าวครับ ก็อดไม่ได้จะมาเล่า เรื่องประธานาธิบดีของ ประเทศที่เราคิดว่าเป็นมหาอำนาจเป็นตำรวจโลกนะ สหรัฐอเมริกานะฮะ ก็ อัปเดตทรัมป์ครับชนะ ขาดเลยครับ 279 เสียง นะครับ ชนะคุณ แฮร์รี่ลีสนะครับแฮร์รี่ลีส ของพรรคเดโมแครตนะฮะทรัมป์นี่เขาพรรครีพับลิกัน ได้ 279 เสียงครับ แฮร์รี่ลีสนี่ได้ 223 เสียงนะฮะ ก็ต้องจับตาดูฮะเพราะว่าทรัมป์นี่เขาไม่ธรรมดาฮะแมวเก้าชีวิต นะครับไม่ธรรมดาคนนี้ฮะ เขามีนโยบายที่ค่อนข้างจะอันตรายอยู่นะสุดโต่งเหมือนกัน <coughs> เป็นพวกชาตินิยมอ่ะ ว่าตอนนี้เขาก็จะตั้งธงเลย ต่อต้านสินค้าจีน จะตั้งกำแพงภาษีเลย สินค้าจีนเนี่ยที่ว่ามาถล่มสหรัฐตอนนี้นะสหรัฐก็ ขาดดุลการค้ากับ <coughs> ประเทศจีนเยอะฮะ เขาก็เลย ต้องมาต่อสู้กับจีนเนี่ยแล้วค่อยดูนะผมว่าไทยมีผลกระทบฮะ สินค้าจีนมันก็ต้องทะลักมาไทยนี่แหละครับเนี่ยเพราะว่าไปสหรัฐไม่ได้แล้ว ภาษีมันเยอะมาไทยไทย New Freedom ไงขนมาดิเยอะแยะจะแปะขายขวด ก็ว่านไปครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณทรัมป์มาแล้วกันนะฮะ ประธานาธิบดี อดีตคนที่45เขาเป็นสมัยแรกปี คนที่45นะ แล้วก็ต่อมาก็แพ้กับโจไบเดนนะ แล้วก็อัปเดตเนี่ยเป็นคนที่47ปัจจุบันเนี่ยฮะ นะครับ <coughs> ผมก็มีเรื่องมาเล่าเพื่อนนะอันนี้ผมต้องขอบคุณ พี่หมูนะขออนุญาตเอ่ยนามนะครับดร.นิติภูมินะท่านก็มาเล่าให้ฟังผมก็เก็บมาเล่าทีหนึ่งนะฮะ อาหารสมองนะ นอกจากทรัมป์แล้วก็ยังมีอดีตประธานาธิบดีคลิปแลนด์นะฮะ คลิปแลนด์เนี่ยก็ประวัตินี่คล้ายๆทรัมป์มาเพราะว่าเคยเป็นประธานาธิบดีคนที่22ของสหรัฐ แล้วก็เว้นมาอีก2ปี มาเป็นอีกสมัยหนึ่ง เป็นประธานาธิบดีคนที่24นะฮะ ตอนแรกเป็นคนที่22แล้วก็เว้นมา22 23เว้นมาสมัยหนึ่งแล้วอีกสมัยหนึ่งก็คนที่24นะฮะ คลิปแลนด์นี่เขาก็ มีความเหมือนที่แตกต่างกับทรัมป์หลายอย่างนะ ความเหมือนที่แตกต่างนะ คลิปแลนด์เนี่ยเป็นคนที่สร้างศัตรูเยอะ <laughs> พอๆกับทรัมป์เลย สร้างศัตรูไว้มากมายระหว่างดำรงตำแหน่ง ประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยนะ นักประวัติศาสตร์ กล่าวไว้ว่า เขาเป็นผู้นำที่มีคุณสมบัติที่หายากที่สุดนะครับ ในยุคของทองชุบ ทองชุบหมายว่าไม่ใช่ทองแท้นะทองชุบนะคลิฟแลนด์เนี่ย เขาเป็นประธานาธิบดีที่ เป็นคนที่ซื่อสัตย์ สุจริตครับสุจริตกล้าหาญแล้วก็ จริงจัง ยึดมั่นในหลักการนะคลิฟแลนด์นี่แตกต่างจากทรัมป์ก็คือทรัมป์นี่เข้ามาจากครอบครัวที่ร่ำรวยนักธุรกิจรวยมากรวยเช็ดเม็ด ส่วนคลิฟแลนด์เนี่ยมาจากครอบครัวที่ยากจนข้นแค้นนะ อายุ16ปี พ่อคลิฟแลนด์ก็ตายแล้วแล้วก็เขาก็มาเป็นครูสอน โรงเรียนตาบอด แล้วก็อยู่มาก็มาเป็นอาสาสมัครของ รณรงค์หาเสียงของพรรคเดโมแครตนะฮะ ต่อมาก็เล่นการเมืองแล้วไต่เต้ามาเป็นผู้ว่าราชการรัฐนิวยอร์ก แล้วก็ ขึ้นมา แข่งขันเป็นประธานาธิบดีก็ได้เป็นประธานาธิบดี คนที่22ฮะสมัยแรกนะครับ คลิฟแลนด์ครับ เขามีนิสัยที่ว่าค้านทุกเรื่องอันนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่า ประธานาธิบดีของสหรัฐแต่ละคนนี่เป็นไงนะคลิฟแลนด์เนี่ย ค้านทุกเรื่องนะครับ แล้วก็ต่อสู้กับนักการเมืองที่ขี้โกง อย่างไม่กลัว ต่อสู้กับผู้มีอิทธิพลนะคลิฟแลนด์เนี่ย เป็นคนพูดตรงไปตรงมา ว่าเฮ้ย สหรัฐเนี่ยไม่ควรจะให้สวัสดิการแด่ประชาชนมากเกินไป ควรให้อเมริกันชนเนี่ย ประหยัด นะครับ แล้วก็ อย่าฟุ่มเฟือยประมาณนี้ แล้วก็เขามี นิสัยที่ว่าชอบความยุติธรรมนะ โปร่งใสนะ สมัยเขาเป็นประธานาธิบดีไม่มีการฝากงาน ไม่มีการฝากข้าราชการใดๆทั้งสิ้นข้าราชการนี่มันต้องสอบเอง สอบไม่ได้ก็ไม่ต้องเป็นข้าราชการนะโปร่งใสสุดๆนะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่คลิฟแลนด์ แพ้การเลือกตั้งเนี่ยหมายว่าตอนนั้นเนี่ยสหรัฐเขามีการ ทุจริตคดโกงในเรื่อง บำนาญของทหารผ่านศึกนะบำนาญ คลิฟแลนด์เขารู้เฮ้ยมันโกงไงที่หายโกงบัญชีทหารผ่านศึกเนี่ย เขาก็เลยสั่งยกเลิกเลย <laughs> ยกเลิกบำนาญเลยไม่ต้องให้มึงเลยมึงโกงเนี่ยจนกว่าจะสอบสวนสำเร็จ เอาไปเอามาพวกทหารผ่านศึกก็เลยไม่พอใจเขาก็เลยแพ้การเลือกตั้งในสมัยต่อมานะอันนี้คือเรื่องของเรื่องไม่ชอบมาพากลนะแต่ว่าคลิฟแลนด์เนี่ยเขาก็เป็นคน ที่ว่าปราบปรามการทุจริตนะเพราะว่าเขาสามารถเรียกที่ดินให้กลับคืนมาเป็นของ รัฐบาลได้ถึง2 ล้านกว่าไร่ฮะ2 ล้านกว่าไร่เนี่ย โดยสอบสวนพบว่าบรรษัทรถไฟเนี่ยได้ที่ดิน จากรัฐโดยมิชอบด้วยกฎหมายเขาก็เรียกเอาที่ดินคืนนะ แล้วก็เอาง่ายว่าหลายเรื่องที่เขาทำแบบว่าสุดโต่งอ่ะแต่มันก็เป็นผลประโยชน์ของประเทศนะก็เลยเก็บมาเล่านะ ก็ต่างจากโจไบเดนนะ ต่างจากโจไบเดน อย่าง โจไบเดนนี่ก็เป็นประธานาธิบดีที่ สนับสนุนเซเลนสกี้ยูเครน สนับสนุนด้านการอาวุธยุทโธปกรณ์ให้มาต่อสู้กับรัสเซีย มันก็เลยเกิดปัญหาทั่วโลกเลยเรื่องเศรษฐกิจนะก็เลยชิบหายไปวอดหมด ไบเดนก็เลยตกกระป๋องไง ตกกระป๋องไปนะครับ ก็เก็บมาเล่าฮะตอนนี้มันก็ มีอะไรที่เราต้องจับตามองนะเพราะว่าทรัมป์ได้ขึ้นมาครองอำนาจได้เนี่ย นโยบายสุดโต่งเขาเนี่ยอเมริกันต้องมาก่อนเนี่ย มันจะมีผล กระทบกับโลกใบนี้ยังไงแต่ว่าเขาก็ต้องต่อสู้หลายคดีฮะยังมีคดีที่ว่าเขาต้องต่อสู้อยู่หลายคดีนะ ก็จับตาดูกันแล้วกันนะครับก็โอเค แสดงความยินดีกับทรัมป์กันแล้วกันนะครับ เอาไงก็ ทำให้ โลกนี้มีเสรีภาพก็แล้วกันนะครับอย่าให้มีสงครามอย่าให้มีอะไรมากมายเพราะว่า เขา มีต้นทุนทางสังคมสูงอ่ะอย่างอีลอน มัสก์เนี่ยอีลอน มัสก์มหาเศรษฐีของโลกนี่ก็สนับสนุนทรัมป์นะ ที่ว่าเป็นเจ้าพ่อทางอิเล็กทรอนิกส์ทาง เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ ก็มาสนับสนุนทรัมป์อย่างเปิดเผยนะอีลอน มัสก์นะ ก็รอดูครับว่าโลกนี้จะเกิดอะไรขึ้นในเมื่อทรัมป์ได้ครองอำนาจนะ เก็บมาลองครับชอบไปดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านอย่ามาด่าผมจะบาปนะครับ มโนกนักเล่าข่าวครับออกบ้านอย่าลืมใส่แมส เข้าบ้านอาบน้ำสระผมสวัสดีครับบุญรักษาครับเพื่อน